สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับก่อนอื่นก็จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผม ที่มีกิจกรรมร่วมสนุกกันนะครับในเพจ FD Car Service by Tik Pluak Daeng นะครับก็มีแจก O-ring นะครับกรองสแตนเลสหัวฉีดนะครับ ก็จากกิจกรรมนะครับเราได้ผู้ ชนะแล้วนะครับผมเป็นน้องคนนี้นะครับผมนี่มียอดไลค์มากสุดนะครับผมนี่เดี๋ยวเตรียมรอรับของรางวัลได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเพจกันไว้นะครับผมเอาไว้เดี๋ยวผมจะมีหาอะไหล่รถนะมาแจกกันฟรีๆโอเคอย่าลืมล่ะนะครับผม มาเข้าเรื่องของเรานะครับผม ตอนนี้ผมนี่ เห็นไหมครับ เปิดฝากระโปรงแบบ ยกสุดนะครับฝากระโปรงมันจะเปิดได้2จุดนะครับผมยึดตรงนี้ กับเนี่ยครับรูตรงนี้นะครับผมนะก็เป็นอีกคลิปนะครับที่สมาชิกแนะนำกันมานะครับก็คือไอตัวนี้ไง นี่เห็นไหมครับผม ฉนวนนะครับเป็นฉนวนของฝากระโปรงนะครับตอนนี้ผมได้อะไหล่มาแล้วนะครับผมนี่ตัวนี้ เห็นไหมครับ เพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยนี่เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะ แล้วก็ส่งโดยไปรษณีย์นะครับผมนี่ โหแผ่นใหญ่มากเดี๋ยวเราลองแกะดูกันนะครับ นี่ โอเคนี่ได้ละ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับผมนะอันนี้ผมสั่งเป็นอีกแบบหนึ่งอยากจะลองอีกแบบหนึ่งตัวนี้เป็นใยสังเคราะห์นะครับผม ถ้าของแท้นะครับมันจะค่อนข้าง เนี่ยครับมันจะเป็นใยแบบนี้นะครับผมเนี่ย ผมก็เลยสั่งอีกแบบที่เป็นใยสังเคราะห์แบบนี้นะ ไม่มีเส้นใยแบบเนี้ยนะครับผมเป็นแบบนี้นะ เขาบอกว่ามัน โดนน้ำได้นะครับผมตัวนี้แล้วก็ไม่ติดไฟนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูนะครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาแกะของเก่ากันออกก่อนดีกว่าดูเน่ามากแล้วนะครับผมนี่ดูฝุ่น <laughs> นะครับฝุ่นกระจายเลยนะครับผม ครับก่อนที่เราจะเปลี่ยนนะเรามาทำความรู้จักมันก่อนดีกว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยครับผมมันชื่อ Insulator Hood นะครับหรือฉนวนฝากระโปรงนะครับฉนวนฝากระโปรง มันจะมีเฉพาะ ติดมากับรถ Civic FD ตัว 2.0 นะครับสำหรับใคร FD 1.8 นะครับที่ออกมาจากศูนย์แล้วมีเลยก็อาจจะเป็นเพราะเซลล์เขาแถมมาให้นะครับผมเป็นอุปกรณ์เสริมมาสำหรับ FD 1.8 นะก็ซื้อมาติดได้เหมือนกันนะครับผมไม่มีปัญหาเบิกศูนย์ได้เลยเบิกศูนย์นะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 930 บาทนะครับตอนนี้นะครับเบิกศูนย์ได้เลยนะครับแต่บางศูนย์ไม่ค่อยมีสต็อกต้องสั่งไว้นะครับแล้วค่อยไปเอานะทีนี้ ถามว่ามันจำเป็นต้องติดไหมนะครับผมตอบได้เลยว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะถ้าจำเป็นนะครับมันต้องใส่มาในรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับแต่นี้มันมีเฉพาะส่วนมากจะมีเฉพาะรถตัวท็อปนะครับผมนะ ดังนั้นมันไม่จำเป็นนะครับผมแล้วใส่แล้วมันดียังไงนะครับผมประโยชน์ของมันนะครับผมชื่อมันก็บอกนะครับ insulator หรือฉนวนนะครับผม มันเป็นฉนวนไว้ประโยชน์หลักของมันครับคือฉนวนซับเสียงนะครับผมก็คือเสียงเครื่องครับเสียงห้องเครื่องนะไม่ให้ออกมา ภายนอกนะครับผมแล้วก็ สวยงามนะครับผม ดูเรียบร้อยสวยงามแต่เก่าแล้วแบบนี้มันก็ไม่ดูสวยงามนะครับดูเน่านะครับผม <laughs> แล้วก็ มันจะทำให้กันความร้อนนะครับความร้อนที่จะขึ้นมาฝากระโปรงนะครับผมนะความร้อนฝากระโปรงเวลาเราใช้งานนะครับนานๆ มาแปะแบบนี้ ความร้อนมันก็จะ ลดลงนะครับผม แต่ความร้อนของห้องเครื่องนะครับผมมันไม่ส่งผลทำให้สีฝากระโปรง แน่นอนนะครับผมใครที่ จะมีคนบอกว่าเอ้ยความร้อนห้องเครื่องมันจะทำให้สีฝากระโปรงซีดอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าไม่มีปัญหานะครับถ้าสีนะครับเป็นสีเดิมโรงงานนะครับผมตามมาตรฐานโรงงานนะครับความร้อนของห้องเครื่องยนต์ไม่สามารถทำให้สี ด่างสีอะไรได้นะครับจอดตากแดดนะครับเป็นเดือนๆนะครับบางทีมันร้อนกว่าความร้อนห้องเครื่องอีกนะครับดังนั้นไอ้เรื่อง ความร้อนจากห้องเครื่องนะครับทำให้สีฝากระโปรงซีดอันนี้ผมว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับผม <laughs> แล้วก็นี่ครับ ใส่แล้วมันก็จะกักฝุ่นแบบนี้แหละเนี่ย นะครับผม <laughs> นะ อันนี้คือข้อดีข้อเสียนะครับของการใส่เจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วถ้าไม่ได้ใส่ล่ะ ถ้าไม่ได้ใส่นะครับผมแน่นอนมันไม่มีตัวนี้นะครับนอกจากเป็นฉนวนซับเสียงแล้วมันยังซับพวกความร้อนด้วยนะครับผมดังนั้นถ้าใส่ปุ๊บนะครับเวลาเราใช้งานนะครับผมคิดว่าความร้อนนะมันน่าจะมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันซับความร้อนทำให้ความร้อนนะครับมันระบายออกจากห้องเครื่องได้น้อยลงนะครับแต่มากน้อยเท่าไหร่นะครับยังไม่ชัดเจนนะครับผมนะ ก็ในบรรดารถซิ่งรถแข่งนะครับผม กูรูนะครับผมเขาก็จะแนะนำให้ถอดออกนะครับไม่ใส่เพราะว่าเขาอยากให้ห้องเครื่องเขานะครับอุณหภูมิลดลงนะครับผมเนาะนอกจากสะสมความร้อนในห้องเครื่องแล้วนะครับ มันก็เวลาเรามาจับฝากระโปรงนะครับถ้าไม่ใส่ฝากระโปรงก็จะร้อนนะครับร้อนกว่าใส่ เจ้าฉนวนตัวนี้นะครับผมแต่ก็อย่างที่บอก นะมันร้อนก็จริงแต่มันไม่ส่งผลถึงขนาดให้สีนะครับผม สีมันมีปัญหานะครับผมถ้าสีเดิมๆที่ออกจากโรงงานนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีถอดเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับผม ก็เนี่ยครับผม ไขควงเอาไว้งัดกิ๊บนะครับจะมีกิ๊บติดอยู่นะครับ1ตัว2ตัว นะครับ3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัวเนี่ยนะครับผม ที่จริงไอ้ตรงเนี้ยมันต้องเข้าไปในร่องอย่างนี้นะครับผมนะมันจะอยู่อย่างนี้ แต่มันหักนะครับผมก็มันเน่าแล้วล่ะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราค่อยๆงัดกิ๊บออกนะครับผมก็ค่อยๆงัดนะครับ แต่กิ๊บมันจะ โดนอยู่ในห้องเครื่องมันก็จะกรอบนะครับผมมันก็มีโอกาสแตกได้เราก็ค่อยๆงัดแล้วกัน ถ้าโชคดีมันไม่แตกเราก็ใช้งานมันใหม่ได้นะครับผม ค่อยๆหน่อย เราจะได้ใช้มันอีกรอบนะครับผม นี่โอ้โหเชี่ย หัวเน่าแล้ว <laughs> นะครับผม เนี่ยทำแบบนี้นะครับ กัดทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับ บอกได้คำเดียวว่า เน่ามากนะครับผม ฝุ่นทั้งนั้นเลยครับนี่ เนี่ยข้อเสียมันนะมันอมฝุ่น นะครับ โอ้โห ฝุ่น เนี่ยครับตรงนี้มันเป็นใยสังเคราะห์อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ตรงเนี้ย ถ้าใครบ้านใครที่มีหนูเยอะๆนะครับหนูมันก็จะชอบมาเนี่ยแหละครับกัดใยพวกนี้แหละแล้วเอาไปทำรังนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะครับผมโอ้โหของผมมันยุ่ยหมดแล้วครับผม มันตัวอมฝุ่นนะครับผมเนี่ย ของเดิมติดรถนะครับผมนะ โอ้โหมันเน่ามากเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูของใหม่นะครับเทียบกับของเก่ากันนะครับของเก่าเป็นของเดิมศูนย์นะครับมันเป็นเส้นใยแบบนี้นะผมเลือก แบบใหม่นะครับที่ไม่ใช่ของศูนย์เพราะว่าผมไม่ชอบ ที่เป็นเส้นใยแบบนี้มันค่อนข้างกักฝุ่นนะครับผมเลยเลือกอีกแบบนะครับที่มีคนทำมาขาย มันไม่ได้เป็นเส้นใยแบบนั้นนะครับมันเป็นแบบเนี้ยนะครับ อัดขึ้นรูปมาแบบนั้น ก็โดนน้ำเขาบอกโดนน้ำได้นะครับแล้วก็ไม่ติดไฟเดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับเนี่ย ขยับไปสิ เนี่ยไม่ติดไฟนะครับ ก็ไม่ติดจริงๆนะ ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวนะ ว่าห้องเครื่องมันจะติดไฟนะครับจากไอ้ตัวนี้นะ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม ลองดูตัวนี้บ้างนะครับผม นี่ตัวนี้ก็ไม่ติดนะครับผม นะครับ มันไหม้นะแต่มันไม่ติดนะครับดู เนี่ย ถามไหม้มันไหม้ไหมแต่มันไม่ติดเนี่ยมันดับนะครับผม นี่ควรเป็นคุณสมบัตินะครับของพวกฉนวนคือห้ามติดไฟนะครับผมอันนี้อย่างแรกที่เราต้องพิจารณา ถึงการซื้อนะครับเพราะว่าถ้าติดไฟนี่จะกลายเป็น นะเชื้อเพลิงนะครับหากรถเรามีไฟในห้องเครื่องนะโอเคดังนั้นคุณสมบัติผ่านนะครับผม โอเค แล้วก็ดูเข้ารูปดีนะครับผมอ่ะ นี่เขาแถมลืมบอกเขาแถมกิ๊บมาด้วย นะครับแต่กิ๊บรู้สึกว่าหัวมันจะขนาด เนี่ยหมายถึงตัวหัวบานมันนะครับจะเล็กกว่าของแท้นะครับผม ครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะเอาเจ้าฉนวนตัวใหม่นะครับไปติดตั้งกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็พอถอดออกมาแล้วก็ทำความสะอาดตัวฝากระโปรงด้วยนะครับผมนี่แต่ถ้าไม่ใส่มันก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับผมดูโล่งๆดีนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราลุยกันเลย โอเค เริ่มติดตั้งนะครับวิธีติดตั้งก็ง่ายๆนะครับใส่กลับเข้าไปตามเดิมเลยนะครับ ตรงเนี้ยมันจะอยู่ในร่องแบบนี้นะครับผมเนี่ย นี่ครับ เสียบเข้าไปเลยแล้วก็ขยับนะครับขยับให้รูที่ยึดกับกิ๊บล็อกนะครับมันได้ตำแหน่งนะครับผม ได้ตำแหน่งเสร็จปุ๊บก็ยึดกิ๊บล็อกนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นกิ๊บนะครับผมของซ้ายนี่เป็นตัวเก่านะอันนี้เป็นตัวใหม่ที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะเห็นว่าขนาดหัวนะครับมันต่างกันนะครับค่อนข้างเยอะเลย นะอันใหม่ที่เขาแถมมาให้มันเล็กหัวมันเล็กกว่านะครับผม ก็แล้วแต่เรานะครับถ้ากิ๊บเก่ายังขามันยังดีอยู่ก็ใช้อันเก่าได้นะครับผม โอเค อ่ะลุยกันเลยแต่ผมเดี๋ยวใช้อันใหม่นะครับรอบนี้โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะ เราติด อันใหม่ไปเรียบร้อยแล้วครับก็ใช้คลิปตัวใหม่หมดเลยนะครับ เพราะว่าตัวเก่า <laughs> อันนี้มันซีดนะครับลองทับๆดูแล้วแหม อันใหม่มันใส่แล้วมันดูโอเคกว่าครับแต่ก็แน่นนะครับผมแน่นเลยล่ะนะ นี่เรียบร้อยนะครับดู งานโอเคเลยนะครับผมงานโอเคเลย เยี่ยมนะครับ ใช้ได้นะครับผม ครับก็โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดตั้งเองไม่ยากนะครับผม ทำได้เองง่ายๆเลยนะครับแค่ถอด นะครับตัวคลิปนะครับ เรียบร้อย <laughs> ตัวเก่านะครับผม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมซื้อมาจาก Shopee อีกแล้วนะครับผมก็เนี่ยครับผม นี้นะครับ นี่ชื่อร้านเขาผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ ก็ไป search Shopee ว่าแผ่นฉนวนกันความร้อนฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ราคา900บาทนะครับค่าส่งอีก100ก็เป็น 1,000 บาทนะครับผมนะ ลองดูนะครับเผื่อใครสนใจนะ สำหรับ ใครที่เน้นของแท้ศูนย์นะครับผมก็นี่ครับผม ก็ไปเบิกได้นะครับผมศูนย์930 บาทนะครับผมตัวนี้นะอะไหล่แท้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกไปศูนย์นะครับสมาชิกนะครับมีขายอยู่นะครับสมาชิกในคลับชีวิต พี่พรนะครับผมนี่ขาย990นะครับพร้อมส่งถึงบ้านนะครับผมไม่ต้องไปเบิกเองนะใครสนใจก็ทักพี่พรไปได้เลยหรือไม่ก็ใครอยู่ใกล้ศูนย์ก็ไปเบิกศูนย์นะครับผม นะครับผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ fitment นะครับขนาดอะไรก็ตรงนี้ก็แนบดีนะครับ แนบกับฝากระโปรงดีเลยนะครับผม จะมีตรงนี้ตรงนี้ห่างๆหน่อยนะครับผม นะตอนนั้นก็โอเคเข้าดีแล้วก็ด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับดูเรียบร้อยดีนะครับผม นะ ใช้ได้นะครับผมโอเค ครับก็จบไปแล้วนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับก็เป็นคลิปง่ายๆนะครับคลิปนี้ก็ใครสนใจนะก็ไปลองดูกันนะครับก็ช่วงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครดูแล้วชอบใจนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกันในเพจด้วยนะครับผมมีแจกของรางวัลนะครับผม แล้วก็ช่วงนี้นะครับสถานการณ์โควิดนะครับก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับเป็นห่วงเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know.